สวัสดีครับพี่นุสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเด็กช่าง
สวัสดีครับ
90 นะครับวันนี้ เรามาเที่ยวกันที่ถนน 13 ห้าง บางลำพูนะครับพี่นุคือวันนี้ช่องเด็กช่างก็ออกนอกสถานที่นะครับปกติเราจะนั่งคุยกันในสตูในร้านใช่ไหมพี่นุช่องคุณบรรณพลเนี่ยหรือรองนุผู้คุม
ครับผม ครับ
เรือนจำกลางสมุทรปราการคือออกกับผมไปเทปที่แล้วนะครับที่เด็กช่าง 90 แล้ววันนี้เราก็
ครับผม
มาเที่ยวนอกสถานที่เป็นอย่างนี้พี่นุวันนี้ผมพาพี่นุมาเที่ยวเนี่ย ที่ถนน 13 ห้างเนี่ยในอดีตมันมีประวัติพี่มันมีตำนานนะครับถ้าใครดูภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมือง ในยุคหนึ่งเนี่ยถนนตรงนี้ถูกเข้าไปอยู่ในฉาก นะครับฉากหนึ่งที่ แดงไบเล่นะครับยกพวกตะลุมบอลหรือตีกับ ปุ๊กรุงเกษมนั่นเองหรือปุ๊วงเวียนเล็กก็คือถนนแห่งนี้นะครับมันมีตำนานอยู่คือยุค 2499 เนี่ยพี่นุมันเป็นยุคสมัย 2495 ถึง 2505 นะครับประมาณ 10 ปีแล้ววันนี้เดี๋ยวเราพาพี่นุไปเดินเที่ยวกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราระหว่างเดินเนี่ยเดี๋ยวเล่าไปด้วยว่าถนนแห่งนี้มีตำนานยังไงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามกันไปครับ ครับพี่นุไปเดี๋ยวเรา พาไปเดินกันถนน 13 ห้างถนน 13 ห้างมันจะมีประมาณความยาวเนี่ย จากตรงนี้ถึงสุดบริเวณนู้นนะประมาณสัก100ได้ไหมพี่นุ100 เมตรเนอะ
ประมาณ 100 เมตรครับ
100 เมตรหรือมา150 เมตร ได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนอะได้นะพี่นุเคยไปเที่ยวไหมพี่
ไม่เคยครับไม่เคยเลยเคยดูในฉากครับในฉาก
ไม่เคยเลยนะ ใช่วันนี้เราก็ย้อนมาเป็น
หนัง
ยุค แดงไบเล่หน่อย
แดงไบเล่ครับผมมีความชื่นชอบอยู่แล้ว
นะ เชิญชอบใช่ไหมพี่คือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พี่นุตอนนั้นเนี่ย คือเรื่องในอดีตเนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยแดงไบเล่เนี่ยมานั่งทานอาหารหรือทานเครื่องดื่มนะครับ
ครับผม
กับเพื่อนอีก2คนก็คือเปียกเจริญพาสหรือคุณพิสารอัครเสนีนะครับเป็นคุณพ่อของคุณอ้อมพิยดา
อืม ครับผม
นะครับเป็นผู้กำกับหนังนะครับผู้กำกับละคร นะครับแล้วก็จะมีจอร์จเฮาดี้ นะครับพี่ที่มานั่งในวันนั้นด้วยในระหว่างนั่งเนี่ย พวกของปุ๊วงเวียนเล็กหรือปุ๊กรุงเกษมเนี่ยก็มาที่นี่นะฮะมานั่งทานอาหารในร้านเดียวกันแต่ปุ๊เนี่ยเขาเป็นนักเรียนนักเลง ในย่านของฝั่งธนพี่นุ
ครับผม
นะครับในย่านฝั่งธนแล้วก็ คือในตอนนั้นเนี่ย ปุ๊กรุงเกษมเนี่ยยังเรียนหนังสืออยู่ก็เรียนหนังสืออะ
ครับผม
นะแล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บก็มาเจอกับพวกแดงไบเล่ที่นี่เนี่ยแล้วก็คอมเมนต์กันที่นี่นะครับถนนประมาณเนี้ยพอคอมเมนต์กันก็ท้าทายกันเลยวันนั้น นะครับพอท้าทายกันเสร็จปุ๊บ ก็ แต่เหตุการณ์วันแรกเนี่ยพี่นุไม่ได้ตีกันนะครับไม่ได้ตีกัน มีแค่การท้าทายกันเฉยๆนะครับพี่นุจากนั้นเนี่ยก็นัดกันเลยว่าเดี๋ยวมาเจอกันอีกวันหนึ่ง แล้วก็ พออีกหนึ่งวันปุ๊บ ยกพวกกลับมาที่เดิม นะครับมาที่ตรงนี้ฮะประมาณกลางวันแล้วก็ ปุ๊วงเวียนเล็กเนี่ยก็ยกพวกมาประมาณสัก20กว่าคน หนึ่งคันรถเมล์ส่วนแดงไบเล่ก็ไปขนพวกมานะครับ
ครับผม
มาจำนวนหนึ่งก็มาตะลุมบอลกันที่เนี่ยตามฉากใน 2499อันธพาลครองเมือง
ครับหนังดังมากครับเรื่องนี้
นั่นเองนะพี่นุเคยดูใช่ไหม
ใช่ครับผมผมชอบพี่แดงไบเล่อยู่แล้ว
เหรอฮะ
ครับผม
ชอบไหมพี่
เพราะว่าพี่แดงไบเล่เนี่ยชอบเจมส์ดีนเหมือนผมแล้วก็ชอบความเร็ว
อ๋อ
ครับ
สุดยอดเลยพี่ ถนนก็ประมาณ100 เมตรผมว่าสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นพวก ร้านขายของขายผ้าขายอุปกรณ์อะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับ
มากินอาหารมากินเครื่องมาดื่มเครื่องดื่มหรืออะไรเงี้ยนะครับพี่ผมมองว่าอย่างนั้นนะใช่ป่ะพี่
ครับผม ครับ
และเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยพอย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่นุพอ ปุ๊กรุงเกษมเนี่ยนะครับยกพวกมาตะลุมบอลกับแดงไบเล่วันแรกเนี่ยแต่เขาบอกว่าใช้พวกไม้พวกมีด สนับมือ
ครับผม
นะครับเข้าตะลุมบอลกันแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธปืน
ครับ
ไม่ได้ใช้อาวุธหนักก็ทำให้บาดเจ็บทั้งคู่แต่ว่ามันยังไม่รู้แพ้รู้ชนะครับพี่นุเขาก็นัดกันอีกว่าพรุ่งนี้ เวลาเดิมให้มาเจอกันอีกทั้งคู่ก็ยกกันมาอีกนะ แต่การตีกันเนี่ยมันกินเวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ครับผม
เขาก็มารอแล้ว ใช่ไหมมารอเพื่อเขารู้นี่เขาตีกันใช่ไหมพี่
ครับผม
มารอปุ๊บแล้วก็จับกลุ่มนะก็เลยกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของ2499อันธพาลครองเมืองนั่นเองแต่ตอนหลังเนี่ยปุ๊กกรุงเกษมเนี่ยกับแดงไบเล่ก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ
อืมครับผม
แต่ปุ๊กกรุงเกษมเนี่ยก็คือสามีของคุณแหวนทิติมา
สุดตสุนทรใช่ครับ
ล็อกเกอร์ชื่อดัง
ครับผม
นะครับนั่นเอง เป็นที่มาของ มหากาพย์ หนึ่งในบทหรือหนึ่งในฉาก13ห้างบางลำพูนะครับที่แดงไบเล่ยกพวกตีกับปุ๊กกรุงเกษมไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดนะครับ ปุ๊กกรุงเกษมหรือปุ๊วงเวียนเล็ก
ครับผม
นั่นเองพี่
ใช่
คาดว่าแถวนี้ปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปมากครับ
นะครับ เป็นผมมองว่าตรงนี้ ในอดีตถ้าเปรียบเทียบนะพี่นุมันก็จะเหมือนพวก สยามสแควร์ได้ไหม
ใช่ครับผม
เนอะ เหมือนสยามสแควร์ของสมัย
เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นที่นี่ครับ
แหล่งรวมวัยรุ่นแหล่งรวมอาหารแหล่งรวม
ครับ
เครื่องดื่มแหล่งรวมของกินบางคนอาจจะมาทานไอศครีม
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่นุ
ใช่ครับผม
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาดูว่าถนนแห่งนี้เนี่ยมันในอดีตมันเคยเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นในยุค
ครับผม
2499 ยุคโกหลังวังนั่นเองนะครับเพื่อมารวมกันที่นี่ นี่ครับพี่นุผมก็เล่าคร่าวๆก็เลยพามาลงสถานที่นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ออกนอกสถานที่บ้างใช่ไหมพี่พาพี่นุมาเที่ยวนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบนะครับคลิปแบบนี้ในห้องส่งบ้างออกนอกสถานที่บ้างนะครับ
ใช่
วันนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ปุ๊วงเวียนเล็กเนี่ยเขาก็นั่งรถเมล์มาจากฝั่งธนเลยนะพี่นุ
ครับผม
นั่งรถเมล์พาเพื่อนมาประมาณ20กว่าคนมาที่เนี่ยก็จะเป็นพวกแมวหลังวังเจดหลังวังอะไรพวกนี้ครับ ปุ๊กรุงเกษมนะครับแดงก็เป็นเจ้าถิ่นเขารอต้อนรับอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
จริงๆมันก็เป็นแค่นักเรียนยกพวกตีกันนะครับมันไม่ใช่มาเฟียหรืออะไรอย่างที่เรา
ครับผม
ดูกันในหนังนะครับมันเป็นแค่นั้นเองเป็นแค่นักเรียนยกพวกตีกันแต่ว่ามันเป็น
ครับผม
แค่จุดเริ่มต้นของยุคยุคหนึ่งนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ายุคโกหลังวังนั่นเอง หวังว่าพี่นุคงจะชื่นชอบที่ผมพามาเที่ยวนะครับเห็นว่าเทปต่อไปพี่นุจะพาไปเที่ยวไหนพี่
ครับ ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ครับผมที่ท่าน้ำนนท์
ครับ มีอะไรบ้างพี่ตรงนั้น
มีมีดของนายเหรียญเพชฌฆาตคนสุดท้าย100 กว่าศพ
เหรียญ100 ศพ
ครับผมและปืนแบล็กแมน
ที่ใช้
ครับผมยิงเป้าใช่ครับผม
ยิงเป้าเหรอพี่ โหยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
มีครับผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์แห่งใหม่ที่กรมติดกับกรมราชทัณฑ์ครับผม
ก็เดี๋ยวเทปต่อไปก็คอยชมนะครับพี่นุจะพาเราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ก็จะมีดาบของนายเหรียญเพชฌฆาตคนสุดท้ายที่ใช้ดาบตัดคอนักโทษนะครับรวมถึงปืนที่ยังยิงนักโทษ ใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็ต้องรอติดตาม EP ต่อไปนะครับพี่นุก็จะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวไปดูของจริงนะครับไปดูอาวุธจริงๆไปดูบรรยากาศจริงๆไปดูสถานที่จริง
ครับผม ครับผม
นะครับเหมือนวันนี้ที่เราพามาลงที่มาทัวร์มาเที่ยว13ห้างบางลำพูนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
กับช่องเด็กช่าง 90 ก็จะมีเรื่องราวทั้งอาชีวะบ้างเรื่องอื่นๆบ้างเรื่องตำนานเรื่องในอดีตบ้างนะครับให้พวกเราได้ติดตามนะครับ โอเคครับโซล่า ตรงนี้เนี่ยก็เป็น อีกโซนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งของ บริเวณ 13 ห้าง
หนูอยากรู้มากเลยว่าห้างมันอยู่ตรงไหน
บางลำพู จริงๆพี่ว่าในอดีตอ่ะมันเป็นการค้าขายมากกว่ามันไม่ได้เป็นห้างหรอกครับมันน่าจะเป็นล็อกถนน2ล็อก3ล็อกล็อกห้องเนี่ยครับ
แต่ตรงนั้นจากในภาพในเนี่ยในที่เราดูในหนัง2499ใช่ไหม
ครับ
มันจะเป็น feel แบบว่ามาดูหนังกัน
ใช
แล้วคือตรงไหนคือโรงหนังอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะมาก
่ ใช่ใช่มันเป็นล็อกเขาก็เลยเรียก13ห้างนะครับแล้วมันอยู่ย่านบางลำพู
เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วส่วนมากจากตรงนี้ไปจะไปทางเยาวราชก็คือดงมังกร่
ใช
เขาจะแบบว่าอยู่กันแบบ
ตรงเนี้ย
บอสใหญ่ถ้าคนดูแลเล็กๆก็เป็นโกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมพามาเดินจากแยก13ห้างตรงนั้นนะครับที่ติดกับวัดบวรเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พามาเดินก็ที่อยากให้ดูบรรยากาศเป็นอย่างนี้โซล่าคือตรงเนี้ยมันเป็นร้านขายของมันเป็นตึกแถวปัจจุบันมันก็เปลี่ยนเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ อืม
เป็นร้านอาหารนะครับ มีร้านอะไรอ่ะขาย สะดวกซื้ออะไรเงี้ยครับเปลี่ยนไปหมดแล้วผมว่าในอดีตเนี่ยมันก็เป็นอาจจะเป็นตรอกแล้วก็พวกจิ๊กโก๋พวก
เป็นตอก ใช่
โกหลังวังพวกนักเลงในยุคนั้นอ่ะใช่ไหมโซล่าเขาก็มานั่งที่นี่มาดื่มกินกันที่นี่อย่างเงี้ยครับ
ใช่
อยากก็ย้อนกลับไปอีกมันเป็นอีกมุมหนึ่งของแยกนี้ใช่ไหมครับ คือตำนานที่แดงไบเล่กับปุ๊ กรุงเกษมนะครับมาตีกันก็คือตีกันที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้เราก็เลย เปลี่ยนบรรยากาศให้พามาดูบรรยากาศที่นี่
หนูอยากรู้แต่ว่าแบบอยากได้แบบอยากรู้สถานที่ตั้งแต่ก่อนคือแผนที่อะไรมันก็ไม่มีแล้วเนาะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ
มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
แต่นี่หนูก็เพิ่งกลับมาจากเวียดนามพอมาเดินตรงนี้นึกถึงเวียดนามที่เพิ่งไปมาเลยแต่เวียดนามก็จะอยู่กันแบบว่าวุ่นวายกว่านี้นิดนึง
อืม เอาเหรอ
พอมาอยู่ที่นี่พอมาเดินที่นี่คือคล้ายๆในเมืองเวียดนามนะแต่รู้สึกว่าประเทศไทยตรงเนี้ย สงบกว่าที่เวียดนาม
สงบกว่าเยอะเลยเหรอ
เพราะที่นู่นเขาบีบแตรกันตลอดเวลา <laughs> เขา ถ้าเรารอข้ามถนนเนี้ย
เหรอครับ
เราไม่ได้ข้ามนะ
จริงป่ะ
เราต้องเดินไปเลยเดี๋ยวรถจะหลบเราเอง
เหรอ จริงดิที่นู่นจะรถไม่ให้ผ่านเลยเหรอ
คือ ไม่ให้ผ่านเลยคือแบบ
คน
คนแบบ
รถก็วิ่งกันปุ๊บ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 เงี้ยเหรอ
ใช่แบบคือถ้าคุณจะมารอข้ามถนนอย่างเงี้ย
อืม
คุณไม่ได้ข้ามนะคุณเดินคุณหลับตาเดินเลยเดี๋ยวรถจะหลบเอง
อืม เออ
กลายเป็นว่าคิดถึงประเทศไทยมาก
เออเออเออ
แต่เขาก็ยังมีบ้านเมืองเป็นอย่างนี้
ครับครับครับอ่ะครับท่านผู้ชมก็ เมื่อกี้เราก็มีพี่นุช่างกลบุรณพลออกรายการไปแล้วก็คือเดินฝั่งถนนนู้นนะครับแยก13ห้างประมาณสัก100 เมตรได้เนอะถนนเส้นนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องโซล่าวันนี้ที่เชิญมาก็มาเดินอีกเส้นหนึ่ง
ต้องเป็นเส้นที่เหมาะกับหนูสิ
เส้นคู่ขนานกัน
เส้นที่แบบเหมาะกับหนูคือขายของอะไรอย่างเงี
เส้นขายขอ้งนะครับพามาดูบรรยากาศเก่าๆร้านอาหารเก่าๆ
ย เก่าเนาะ แต่คนอายุเก่าๆแก่ๆใช่ไหม
คือรุ่นเราอ่ะไม่ทันหรอก
ไม่ทัน
รุ่นคุณปู่คุณย่าตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
เหมือนตอนที่เทปนั้นที่เราไปตามหาบ้านของแดงไบเล่
เนี่ยมาต่อเนื่องเลยมาแหล่งอันนี้เป็นแหล่งรวมผมว่าที่เนี่ยมันก็เป็นแหล่งรวมของ วัยรุ่นยุคนั้นนะครับ มานั่งดื่มกินมา
ต้อง เราต้องเจอ
ซื้อผ้าซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องถามคนที่แบบว่าอยู่ละแวกนี้แต่ก่อนให้เขาเล่าเหตุการณ์อ่ะพวกลุงที่ขายพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะแถวเนี้ยมันจะมีที่ที่หนึ่งที่เป็นที่รวมวัยรุ่นคือร้านกาแฟ
ครับ
หอระดี
ครับ
แต่ตอนนี้เขาเห็นว่ามันมีการมาเปิดคล้ายๆกันในละแวกเดียวกันแต่ร้านกาแฟดังกล่าวตรงนั้นมันได้แบบว่าหายไปแล้วเพราะว่ายุคนั้นที่โกเขาจะมาดื่มกาแฟเนอะเขาไม่ได้นิยมแบบว่าแอลกอฮอล์
อืมอืม อื ม ใช่
นิยมฟังเพลงเต้นดิสโก้เพราะเป็นยุคที่เอลวิสกำลังเข้ามา
เจมส์ดีนเอลวิสเจมส์ดีนพวกนี้นะ
ใช่เป็นยุคที่เอลวิสกำลังมามีบทบาทกับแบบเด็กสมัยก่อนการใช้ชีวิตของเด็กสมัยก่อนก็จะอยู่งั้นแหละเนาะตามตอกซอกซอยนัดเจอกันตามห้างร้านกาแฟ
เออ ครับ
แล้วก็หยอดตู้เพลงเต้นดิสโก้หลีหญิงอะไรอย่างงี้
อื ม ครับ
แต่หนูว่ามันน่าจะมีความสุขมากกว่านี้เพราะสมัยก่อนรถรามันไม่ได้เยอะขนาดนี้ หนูว่าไอ้ตรงที่เขาตีกันหนูน่าว่าน่าจะเป็นหลังตอกข้าวสารที่เขียนว่า13ถนน13ห้าง
ใช่ตรงนั้นแหละ13ห้างตรงนั้นแหละครับหรือ13ห้างบางลำพูหรือถนน13ห้างหรือ ศึก13ห้างนั่นเอง
อยากรู้ว่าทำไมถึงไป13ห้าง
ไอ้ก็นั่นแหละที่พี่บอกไปแหละก็คืออาจจะขายของเป็นล็อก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 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะมันไม่ได้เป็นห้างอะไรขนาดนั้น
ใช่เป็นห้องแถวมากกว่าเป็นตึกแถวครับ เขาเรียกว่า13ห้างจริงๆมันอาจจะไม่ได้มี13ห้างก็ได้
ใช่
อาจจะมีมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้
สมัยก่อนห้างมันอาจจะเยอะได้เพราะมันไม่ใหญ่เพราะว่าล็อกหนึ่งการที่มีล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งเขาก็เรียกเป็นห้างเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ feel เหมือนห้างทองอะไรอย่างงี้
โอเคท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มกับทั้ง2ถนนขนานนะครับทั้งฝั่ง13ห้างฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งเศรษฐกิจฝั่งขายของนะครับฝั่งร้านอาหารหวังว่าท่านผู้ชมคงชื่นชอบระหว่างน้องโซล่ากับผมก็หวังว่าโอกาสหน้าโซล่าจะได้มาเที่ยวอีกนะครับแล้วก็จะไปคอนเทนต์ไหนไปเที่ยวไหน
อยากให้พาไปไหนคอมเมนต์ไว้ดีกว่า
ไปสถานที่ไหน คอมเมนต์ไว้ ให้เรา
ขอแบบว่าแบบที่เราอยากรู้แบบว่าเป็นตำนานอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเราก็ตามไปถ่ายทำกันดีกว่านะครับ
ถ้าหาเจอ
ถ้าหาเจอ
ขนาดแดงไบเล่ยังหาเจอ
เรายังหาเจอเลยนะครับ
นะภาษาอะไรกับที่ request มาจะหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่ครับท่านผู้ชม
แต่ถ้าจะมาขอบ้านปุ๊อย่างเงี้ยคงยากไหม
ก็ถ้ายากก็จะพยายามตามให้เจอ
ว่าแล้วก็ไม่มีใครเคยไปบ้านปุ๊นะปุ๊ระเบิดขวด
ใช่ใช่ก็พยายามจะไปหาให้เจอนะครับ โอเคงั้นตรงนี้ก็ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ